สวยมาก
โอ้ยชนะเลิศ
ชนะค่ะ ชีนิ่งมาก ดูชีดิ
อ๋อกลับมาแล้วเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับโอป้าอ๋อโอป้ายังอยู่ไหม
เพิ่งลงสี สวยมากอะพี่ ฮะ
คนทำก็หล่อ
ก็ไม่หล่อเท่าไหร่นะ
อืม รบกวนช่างสักด้วยกันหน่อย
อยากกินป่ะ
เขาคุยอะไร
เดี๋ยวเผื่อนะ ดูดูดู
ไม่เท่าไหร่นะอย่าพูดดังเดี๋ยวเขาแปลภาษาไทยออก
บ้าสิคนไทย
สวยค่ะ
อันยองฮาเซโย
สีเป้เหมือนตามในรูปเลยปะ
เป๊ะเลยค่ะ เหมือนรูปนี้เลย ลงสีเหมือนรูปนี้
ไม่เหมือนไม่เหมือนเขาของเขา
หญิงวะ
ฮะ
ยั่วสว่านเหรอผู้หญิงยั่วสว่านเหรอ
ผู้หญิงไง
ยั่วสว่านเหรอ
เออ ดูหน้ามันนิ่งมากค่ะ
ควรจะเอาแม่
มันไม่เจ็บนะคะ
หวง
ชีไม่เจ็บค่ะ
ตกมันต้องเว้า
มันไม่เจ็บ มันมึนมาก ยาชาหมดไปครึ่งหลอด แต่ว่ารูปสวยจริงๆนะพี่ออกมาสวยมาก แมทกับกับขามันมาก มันเลือก มันเลือกรูปได้โออยู่ อะไรนะ บ้า มันขึ้นอยู่กับช่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ว่าสักสวย
ถามว่าใครกล้าสักมากกว่าหน้าตาเนี้ยใครกว่า
เยอะไม่เห็นจะหล่อเลย เหมือนผีบ้า